สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกษียณสำราญนะครับ กับลูกโตกับ
แม่โอ๋ค่ะ
วันนี้เป็นเทปมาซ้ำที่เยาวราชนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้โตเคยพาคุณแม่มาทัวร์ที่เยาวราช
ติดใจติดใจ
ไปกินขนมหวานกินตั้งใจอยู่นะครับ
มันห่างหายไปนานเนาะวันนี้ต้องมาเดินสตรีทฟู้ดอันนี้วัยรุ่นเขาฮิตสตรีทฟู้ดเราก็ต้องบ้าง
ช่วงเย็นๆเนี่ยครับเนี่ยประมาณสัก6 โมงเรามาถึงแล้วร้านกำลังตั้งกำลังเปิดเลยเราจะมากินสตรีทฟู้ดกัน
เดี๋ยวพาไปทานด้วยกันค่ะ
เราบอกทีมงานบอกว่า list มาเลยสัก 4-5 ร้านที่แบบเอาแบบโดนๆบอกมาแล้วเราจะไปชิมกันนะครับวันนี้ติดตามลูกโตกับแม่โอพาไปทัวร์กินที่เยาวราชครับป่ะ
วันนี้เราอยู่แบบฟอฟอ
ฮะอยู่เลยนะ
ฟอฟอ
ฟอคือ
พื้นพื้น
แบบอยู่แบบพื้นๆกินแบบพื้นๆ
ถูกต้องถึงจะพื้นพื้นนะแต่คุณภาพคับแก้วไม่อร่อยอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ไป
มันเหมือนเดิมไหมครับสมัยก่อน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้เขาจัดดีขึ้นนะมีทางให้คนเดินเดี๋ยวจะค่ำกว่านี้คนจะเยอะกว่านี้อีกนะจะมี ร้านก๋วยจั๊บอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากทานประจำใช่ไหมให้ทีมงานเขาไปจองไว้เลย
ร้านนี้มีความพิเศษยังไงครับ
โอ้ยร้านนี้เนี่ยนะถ้ามาเยาวราชนะต้องมากินก๋วยจั๊บก่อนแล้วอย่างอื่นว่าที่หลัง
คุณแม่กินอะไรบ้าง
แม่เอาใส่กระเพาะใส่หมูสับหมูกรอบเอาใส่เส้นสองเส้น
เอาใส่เส้นสองเส้นสั่งก๋วยจั๊บนี่สั่งเลือกเส้นได้ด้วยฮะผมเอาปกติครับหมูสับหมูกรอบเครื่องในไม่ได้กินครับขอบคุณครับ
ไม่เยอะหรอกนิดเดียว
คุณแม่สั่งก๋วยจั๊บคุณแม่บอกเขาขอสองเส้นได้ด้วยได้เหรอ
มันดูไม่อ้วนไงเดี๋ยวเราอีกหลายร้าน
ตอนแรกกับผมบอกว่ากินชามเดียวกันไหม
คนละชามไหนๆมาถึงที่
มาแล้วครับก๋วยจั๊บครับ เขาแถมให้เหรอโหผมเกรงใจเลย
เกรงใจจังเลยอ่ะแต่กินหมดนะ
กินน้ำซุปไปเดี๋ยวก่อน
พริกไทยขึ้นจมูกเลยอ่ะ
หมูกรอบไม่เสียงมาก มาอยู่นี่ ปกตินะครับผมจะได้กินก๋วยจั๊บนายอ้วนเนี่ยต่อเมื่อแบบเพื่อนคุณแม่ที่อยู่เยาวราชเนี่ยส่งมาให้แต่มากินที่ร้านเนี่ยมันแบบมันแน่นอนกว่าใช่ป่ะคุณแม่มันสดกว่า
ใช่มันสดเอากลับบ้านมันต้องค้างไง
ไปมาผมว่าเกษียณสำราญเราเริ่มมีช่วงแบบ
พาไปทานนะ
แม่โอลูกโตพากินเหมือนกันนะฮะผมเข้าใจแล้วทำไมเพื่อนผมคุณเบนชฎาทิพย์มีความสุขมากเวลาถ่ายรายการอ๋อเพราะว่าได้กินของอะไรแบบฮะเฮ้ยเราน่าจะมาทางนี้เนี่ย ถ้าใครอยากมากินนะครับก๋วยจั๊บนายอ้วนนะครับอยู่ตรงไหนครับคุณแม่
อยู่ตรงหน้าตลาดเก่านะคะศาลเจ้าพ่อกวนอู
เยาวราชซอย 11นั่นเองนะครับดูง่ายๆครับผม
เก่าแก่มาเลย
ร้านแรกก๋วยจั๊บจบไปนะครับร้านที่2นะครับทีมงานบอกว่าเราจะไปต่อกันที่ร้านครัวพรละไมนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นสุกี้กระทะร้อนที่มีชื่อเสียงมากนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปลองเหมือนกันพาคุณแม่มาด้วยนะครับเผื่อท้องของคุณแม่อย่าเพิ่งกินหมด
เดี๋ยวเพิ่งกินหมดมันยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
นะฮะ เดี๋ยวไปต่อ เขาบอกว่าครัวพรละไมนะครับอยู่ในซอยแปลงนามนะครับอ๋อนี่ไงครัวพรละไม ตอนนี้นะครับเรามาถึงครัวพรละไมแล้วนะครับเมนูที่ดังของที่นี่ก็คือเขาบอกเป็นสุกี้กระทะร้อนต่างๆนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเราจะสั่งเขาเขาบอกว่ามีอีกเมนูนึงแนะนำราดหน้าภูเขาไฟ
ก็ราดหน้าภูเขาไฟเลยโอ้ดีเนาะซอยนี้ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะแปลงน้ำเราเดินแต่รอบนอกอ่ะไม่เคยเข้ามาของกินเยอะมากแต่กินเนี่ยต้องเสี่ยงตายนิดนึงนะคะ
ทำไมครับ
ต้องหลบรถไงไม่รู้มันจะมาฝั่งไหน
มันอร่อยก็ตรงการที่ได้นั่งกินแล้วก็แบบรถผ่านมาคนเดินไปมาแบบต่อแถวอะไรเงี้ยใช
เหมือนได้เอ็กซ์ไซส์นะไม่ยังไงก็ไม่อ้วนค่ะทานไปเถอะ
่ นี่ตอนนี้เรากลับมาสู่แผนเดิมที่ผมตั้งใจแล้วครับก็คือไปร้านหนึ่งเนี่ยจานเดียวแบ่งกันเพราะเดี๋ยวอยู่ไม่ถึง5ร้านนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดมาเยาวราชมาเดินๆแล้วค่อยๆกินร้านที่ร้านละนิดร้านนิดเดินไปเรื่อยๆเฮ้ยนี่คืออันนี้คือไข่
นี่โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูป บอกกระทะควันอย่าเพิ่งหมด
ตักไข่เยอะคุณแม่กินแป้งน้อยๆนี่
มันมีกลิ่นหอม ของกระทะ แล้วมันกรอบของเส้น
หมดไปอีก1ร้านเหลืออีก3ร้านนะคุณแม่ครับร้านหนึ่งเป็นอีกร้านเขาเป็นร้านสุดท้ายของร้านอาหารคาวเป็นตำนานบะหมี่เลยที่ดังมากบะหมี่มังกรขาวถ้าภาษาจีนก็ต้องเป็นปายหลงบะหมี่ไปกินร้านต่อไปนะคุณแม่
ได้วันนี้สบาย
วันนี้ cheat day ครับ
เดี๋ยวกลับไปเดินพรุ่งนี้10 โล
Every day is a cheat day ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ร้านบะหมี่มังกรขาวแล้วครับถ้าเกิดใครมาเยาวราชอยากกินบะหมี่ต้องร้านนี้เลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือแบบบะหมี่ปูที่แบบปูแน่นมากดูสิครับ
ปูและหมูแดงอย่างเยอะเนื้อเป็นเนื้อกล้ามเป็นกล้าม
นี่ครับดูชิ้นปูครับ
อร่อยอีกละ
อันนี้นะคุณแม่ต้องกิน
ทำไมตอนแรกบอกว่าจะแบ่งกันไม่ใช่เหรอทำไมนี่มาสองชาม
ร้านนี้มันห่างจากร้านเมื่อกี้นานเยอะครับก็เลยเดินแล้วย่อยแล้วเรียบร้อยกินใหม่ได้ครับต้องใส่พริกป่นนิดนึงนะฮะให้มันมีรสชาติ
เขาเรียกพริกป่น
เกี๊ยวเขาแน่นเลยครับอร่อยเหมือนเมื่อกี้คุณแม่กินก๋วยจั๊บ2เส้นไงบะหมี่นี่เห็นเอา
เนาะนิดนึงแหมวันนี้ลูกเขาพามาเลี้ยง กินน้อยเดี๋ยวเขาเสียใจ
วันไหนพาบีกมาไหมครับ
ล้างรอเลย
โอ้โหล้างอะไรฮะ
ล้างท้อง
นึกว่าล้างมืออาหารคาวจบเท่านี้แล้วครับต่อไปอีก2ร้านที่เหลือเนี่ยจะเป็นของหวานถ้าเรามากินของคาวแล้วมากินของหวานได้ไงเดี๋ยวน้ำตาลตกถูกไหม
ถูกต้องล้างปากด้วยน้ำตาลนิดนึง
ร้านแรกนะครับจะเป็นร้านที่ดังมากและชื่อแบบเหมาะเลยชื่อว่า Sweet Time จะเป็นร้านคล้ายๆแบบน้ำแข็งใสแล้วก็มีหลายๆหน้าให้เลือกรับรองว่าถูกใจคุณแม่แน่นอน
โอเค
ไปกิน Sweet Time กันครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในมุมที่ถ้าเรียกว่ามาเยาวราชนะครับต้องถ่ายรูปมุมนี้เพราะว่าสวยมากถ่ายคุณแม่ก่อนนี่โอ้โห ได้รู้แล้วเรียบร้อยครับถึงเวลา Sweet Time แล้วครับไปกินของหวานไหมครับ
ไป
คุณแม่เฝ้ารออยู่น้ำตาลตกแล้วเดี๋ยวเดินนานไม่ได้ ตอนนี้เรามาถึงร้าน Sweet Time แล้วนะครับใครมาเยาวราชเนี่ยครับสังเกตง่ายๆเลยเพราะว่าอยู่ตรงใจกลางเลยแล้วก็จะมีไฟสีชมพูชมพูสวยๆครับอยู่ตรงข้างโรงแรม Hotel Royal Bangkok Chinatown นะครับคุณแม่กินอะไรดีครับโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
น่าทานหมดเลยอ่ะ
เขามีตั้งแต่รังนกเต้าทึงบัวลอยลูกลานคืออะไรครับ
ลูกลานมันก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
มีโบกเกี้ยน้ำมันน้ำขิงสาคูแคนตาลูปเฉา
สั่งเลยได้ไหมแม่อยากกินอันนี้โบเกีย
โบเกี้ยคืออะไรครับ
โบเกียมันคือเป็นขนมหวานชนิดหนึ่งของคนไหหลำอ่ะ
อ๋อ ของโตรู้แน่ๆว่าของโตคือบัวลอยงาดำของคุณแม่โตไม่แน่ใจเพราะโตคุณแม่สั่งคุณแม่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เต็มไปหมดเลย
บางอย่างเขาไม่ได้ใส่ครบไงเราก็สั่งที่เราชอบอ่ะข้าวโพดเม็ดบัว ถั่วแดงก็อยากทานอะไรก็ทานวันนี้ปลดปล่อย
แป้งเขาหนึบมากเลย
แม่บอกว่าไม่หวานมากก็ไม่หวานมากอร่อยค่ะ
นมอร่อยจนไม่อยากจะใช้ช้อนจนอยากจะกินเงี้ย ใครที่คิดว่าโอ้ไม่อยากมาว่าเยาวราชนะครับร้อนๆนะครับมาที่นี่นะครับคุณซื้อพวกขนมหวานนี้กินนะรับรองว่าโหเย็นสบาย
สดชื่นเลยค่ะ
ได้ feel มากเลยเนี่ยกินน้ำแข็งใสไปแล้วกินบัวลอยไปแล้วคุณแม่อันนี้โตเห็นในเว็บเยอะมากเลยเขาแชร์กันเยอะมากมันเป็นขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชอะข้างในจะมีแบบไส้เยอะจนทะลักอะคนต่อแถวอย่างยาวซื้อแล้วถ้าอร่อยก็ได้เอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
ฝากใครเหรอจ๊ะ
เอ้า ฝากคุณพ่อไงคุณพ่อไม่ได้มา
คุณพ่อเขาไม่ทาน
ก็ซื้อไปก่อนไม่ต้องถาม
แต่ซื้อไปทุกทีไม่เคยถึงบ้านเลยนะ
ไปครับไปกินขนมปังครับ โอ้คุณแม่ไปเติมน้ำแข็งมาเต็มเลยเนี่ยเหมือนเริ่มใหม่ เรามาถึงแล้วนะครับร้านขนมปังอร่อยเด็ดเยาวราชเด็ดดูแถวอ่ะคุณแม่นี่คือทุกคนที่เขามายืนนี่คือต่อแถวโตบอกให้ทีมงานฝากมาต่อแถวตั้งแต่ตอนเย็นครับมายืนรอไว้ก่อนตั้งแต่ตอนเย็นเพราะว่าเรามาเราจะได้ไม่ต้องต่อนานไปเราเข้าไปดูครับเขามีหน้าอะไรบ้างขนมปังปิ้งเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราชนะครับโอ้โหมีหลายหน้ามากมีเนยน้ำตาลเนยราดสังขยาเนยราดน้ำพริกเผาเนยราดช็อกโกแลตเนยราดถั่วเนยราดกาแฟเนยราดแยมสตรอเบอรี่เนยราดสับปะรดเนยราดนมเนยราดแยมส้ม
เนยสังขยา
เนยสังขยา
เนยน้ำพริกเผา
ขอบคุณครับ โอ้โห ผมเข้าใจละทำไมคนถึงแชร์กันเต็มเฟซเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าไส้ทะลักเลยแหละคือขนาดยังไม่กัดเลยมันยังแน่นขนาดนี้เลยอ่ะผมลองให้ครับผมเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ขนมปังเขากรอบข้างในแล้วก็นุ่มเฮ้ยกรอบในนุ่มเฮ้ย
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มนะถูกแล้ว แหมไม่ช่วยเลยเนี่ย ผมกัดให้ดูอีกที ดูไส้ตรงนี้นะฮะ ขนมปังเขาอร่อยมากเลยอ่ะกินชิ้นเดียวแล้วกันนะครับเดี๋ยวที่เหลือกลับไปฝากคนที่บ้านนะครับมีหลายชิ้นเลยแบ่งให้คุณพ่อกินได้บ้างแบ่งให้เต๋กินได้บ้างคุณแม่คนนี้ตื่นมากินกับกาแฟได้บ้างอะไรเงี้ย
ใช่อีก
ไม่มีละแค่นี้แค่นี้วันไงบ้างคุณแม่วันนี้มากินสตรีทฟู้ดที่เยาวราชครับ5ร้านชอบร้านไหนสุด
จะบอกว่าชอบทั้ง5ร้านเลยอ่ะสนุกดี
อากาศมันก็ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะร้อนไหมไม่ร้อนแต่
ใกล้คนอบอุ่นเนาะ เห็นไหม บริการบ่อยอย่างเงี้ย
นี่เรากินยังไม่ถึงครึ่งเลยบอกเลยว่ายังไม่ถึงครึ่งของอร่อยที่มีอยู่เยาวราชนี่เป็นแค่5ร้านที่เรายกตัวอย่างเข้ามานะครับคุณแม่ชวนให้แฟนๆในเกษียณสำราญ
เอาแฟนๆเกษียณสำราญนะคะถ้าไม่รู้จะไปไหนมาเดินทานที่สตรีทฟู้ดเยาวราช
ใช่
มาด้วยกันมาเดี๋ยวมาด้วย
อ๋อนี่เขาจะจัด meeting แล้ว เขาเป็นเน็ตไอดอลเขาจะจัด meeting แล้วคิดดูครั้งหน้าถ้าอยากให้โตกับแม่โอพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกนะครับเขียนเข้ามาข้างใต้ครับอ่ยากให้ไปไหนอยากให้ไปตลาดที่ไหนตลาดไหนที่แบบเฮ้ยตรงเนี้ยอันเนี้ยเด็ดมากต้องมากินเขียนมาบอกข้างล่างหน่อยเราจะได้ไปกินนะหรือว่าอยากให้มาเยาวราชอีกซ้ำเป็นครั้งที่3ก็ได้นะครับฝาก
ใช ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้โตกับแม่โอขอลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกันทั้งครอบครัวนะครับผมไว้เจอกันใหม่กับเกษียณสำราญนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ